บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อหาวิธีการที่จะทำให้อายุยืน แต่สำหรับหลวงปู่ดุลนั้น ท่านใช้ชีวิตธรรมดา เรียบง่าย อยู่กับธรรมะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย แต่กลับเป็นที่ยอมรับกันว่า ท่านคือผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ในคลิปนี้ เราจะมาฟังความลับแห่งสุขภาพแข็งแรง ของหลวงปู่ดุลย์อตุโลกันครับ สำหรับเนื้อหาทั้งหมด ได้นำมาจากหนังสือ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดุลย์อตุโล เสียงอ่านโดย ปราชญ์ศรียาภัย โดยทั่วไป หลวงปู่ดุลย์อตุโล มีร่างกายแข็งแรง รูปร่างค่อนข้างสูงโปร่ง ผิวพรรณผ่องใส สะอาดหมดจด การยืนเดินนั่งนอนกระฉับกระเฉง คล่องแคล่ว ไม่มีอาการรีรอลังเล แม้ท่านจะมีอายุมากก็ตามที เมื่อเปรียบเทียบกับบุคคลที่อยู่ในวัยเดียวกัน ทุกคนจะยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เป็นคนแข็งแรงและสุขภาพดี นายแพทย์ใหญ่ผู้หนึ่งเคยตรวจร่างกายท่านเมื่อหลายปีมาแล้ว และออกความเห็นว่า หลวงปู่น่าจะมีอายุเกินกว่าร้อยปีแน่นอน ความคล่องแคล่วในการเดินของหลวงปู่นั้น บางครั้งถึงกับพระเณรเดินตามไม่ทัน ทั้งๆที่หลวงปู่ก็เดินตามปกติธรรมดา การที่หลวงปู่มีสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ เป็นเหตุให้มีผู้ไต่ถามท่านบ่อยครั้งว่า ทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีอย่างท่านบ้าง หลวงปู่ตอบว่า เมื่อหิวก็กิน เมื่อง่วงก็นอน และทำงานตามหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่และความรับผิดชอบเป็นอย่างดี เท่านั้นก็ทำให้แข็งแรงได้ เมื่อพิจารณาตามคำแนะนำของหลวงปู่ ก็เห็นจริงตามท่าน ปกติร่างกายคนเรา เมื่อเกิดความหิวก็ต้องกินกันอยู่แล้ว เพื่อยันอัตภาพร่างกายให้เป็นไปได้ แต่คนทั่วไปไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ได้กินแต่ที่ร่างกายต้องการ แต่กินเพื่อสนองตัณหา ช่วยความอยากด้วย หลวงปู่กินไม่หิว แต่เราล้ำหน้าท่านเล็กน้อย เพราะเรากินไม่หิวด้วยและเมื่ออยากด้วย เมื่อหลวงปู่หายหิวและเห็นว่าพอแก่ความต้องการของร่างกายแล้ว ท่านก็พอ แต่พวกเราหายหิวแล้วแต่ยังไม่หายอยาก เมื่อหายอยากด้วยเราจึงจะยิ้มได้ ปัญหาเรื่องสุขภาพจึงติดตามเรามาอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องการนอนก็เหมือนกัน เมื่อร่างกายต้องการพักผ่อนหลับนอน ก็แสดงอาการง่วงให้ปรากฏ หลวงปู่ก็นอน ครั้นร่างกายได้รับการพักผ่อนพอเพียงแล้ว ท่านก็ตื่น และไม่นอนอีก พวกเราไม่เป็นอย่างนั้น เรามีการนอนหลายประเภท นอนเพราะร่างกายต้องการพักผ่อน นอนเพราะอยากนอน นอนเพราะขี้เกียจทำงาน นอนอ่านหนังสือ นอนฟังเพลง นอนเล่น นอนเพราะไม่มีอะไรทำเป็นต้น อริยบทสี่ของเรา คือยืนเดินนั่งนอน จึงดำเนินไปอย่างไม่ได้สัดส่วนเหมาะสม ปัญหาด้านสุขภาพจึงติดตามเรามา การงานและภาระหน้าที่เป็นกิจกรรมจำเป็นสำหรับทุกคน การเอาใจใส่ รับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างดีนั้น ทำให้สุขภาพจิตดี ไม่โลดแล่นไปด้วยอำนาจกิเลสตัณหา ด้วยอำนาจของความเกียจค้าน ด้วยการทอดธุระเป็นต้น นอกจากทำให้กิจการงานเสียหายแล้ว ยังทำให้สุขภาพจิตไม่ดีอีกด้วย สุขภาพจิตดี อันเกิดจากการรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่นี้ ไม่ใช่เป็นเพียงสุขภาพจิตที่ดีอย่างธรรมดา แต่เป็นสุขภาพจิตที่ดีถึงขนาดบรรลุมรรคผลนิพพานได้ จะได้รับการปฏิบัติอย่างเอาใจใส่ เป็นเวลานานพอสมควร สำหรับภิกษุสามเณร มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามข้อวัตรต่างๆ มีอาจาริยวัตรและอุปัชฌายวัตร รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และปฏิบัติกิจพระศาสนา เหล่านี้ล้วนแล้วแต่นำไปสู่มรรคผลพระนิพพานทั้งสิ้น สำหรับฆราวาสนั้น ผู้เป็นบิดามารดามีหน้าที่อย่างไร ผู้เป็นบุตรมีหน้าที่อย่างไร ต้องปฏิบัติฆราวาสธรรมอะไรบ้าง เหล่านี้เป็นต้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิบัติที่นำไปสู่มรรคผลนิพพานด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้น เราท่านทั้งหลาย พึงยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นในตน วางแผนทางดำเนินชีวิตตามที่หลวงปู่แนะนำ คือเมื่อหิวก็กิน เมื่อง่วงก็นอน และทำตามภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบ ด้วยความเอาใจใส่ ลักษณะแปลกอีกอย่างหนึ่งในตัวหลวงปู่ก็คือ ไม่เคยมีใครเห็นท่านในอาการที่แสดงถึงความง่วงเหงาหาวนอน หรือสัปหงก แม้ว่าจะผ่านการนั่งรถตลอดทั้งวัน หรือผ่านการตรากตรำทำกิจอะไรมาจนเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลีย เช่นนั่งในพิธีต่างๆเป็นเวลานานๆ หรือการนั่งปลุกที่รับนิมนต์ไปเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั่งสมาธิ ผู้เขียนเคยเห็นหลายท่าน แม้จะเป็นนักปฏิบัติก็ตาม พอนั่งลงทำสมาธิเป็น ห้าหรือสิบนาที ก็สับประงกน้ำลายไหลให้ชาวบ้านเห็นเสียแล้ว หลวงปู่เคยบอกว่า นั่นเป็นโมหะสมาธิ แต่อาการเช่นนี้ ไม่เคยปรากฏมีในตัวหลวงปู่ ยิ่งกว่านั้นเวลาตื่นนอนแล้ว ไม่ยอมเสียเวลาแม้เพื่อจะนอนอยู่เฉยๆสักพัก แต่สำหรับหลวงปู่ เมื่อตื่นรู้ตัวท่านจะรีบลุกขึ้นนั่งทันที เราเริ่มเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆ ต่อไปโดยไม่มีอาการรีรออะไร โดยสีหน้าท่าทางไม่ปรากฏริ้วรอย ว่าผ่านการนอนมาแล้วแม้แต่น้อย เป็นเช่นนี้มาจนตลอดชีวิตของท่าน นับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดอย่างยิ่งในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา เกี่ยวกับเรื่องความง่วงนี้ คุณบำรุงศักดิ์กองสุขเคยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า พระอริยบุคคลทั้งสี่ท่านมีความง่วงเหงาหานอนบ้างหรือเปล่า หลวงปู่ตอบว่า พระโสดาบันยังมีง่วงนอนอยู่ พระสกิทาคามีมีง่วงนอนน้อยลง พระอนาคามียังมีง่วงนอนนิดหน่อย พระอรหันต์ไม่มีง่วงนอน คุณบำรุงศักดิ์ยังได้เคยกราบเรียนถามพระอาจารย์สุวัฒน์สุวัจโจ ในช่วงที่ท่านมาเฝ้าอาพาธหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ที่โรงพยาบาลจุฬา โดยกราบเรียนถามข้อความต่างๆเช่น พระอรหันต์เวลานอนจิตท่านหลับหรือไม่ ได้รับคำตอบจากพระอาจารย์สุวัฒน์ว่า พระอรหันต์ท่านจะหลับก็ได้ตื่นก็ได้ อาตมาเคยถามหลวงปู่มั่นโพธิทัตโต ว่าท่านอาจารย์ เมื่อคืนท่านอาจารย์จำวัดหลับสบายดีหรือขอรับกับผม เลยถูกหลวงปู่มั่นดุเขาว่า ถามมันคนภาวนาไม่เป็น สมาบัติสิ้นดีกว่า มีกำลังมากกว่าการนอนหลับ จากข้อเขียนของคุณบำรุงศักดิ์อีกเช่นกัน ซึ่งเขียนถึงตอนที่หลวงปู่ดุลย์อตุโล อาพาธหนักเข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลจุฬา พยาบาลถามบ่อยๆว่า หลวงปู่นอนหลับไหม ท่านตอบว่านอนไม่หลับทุกครั้ง หมอก็จะถวายยานอนหลับ และทุกครั้งที่หลวงปู่ฉันยาท่านจะไม่สบาย จากการแพ้ยานอนหลับ คุณบำรุงศักดิ์เองอดใจไม่ได้ จึงอธิบายเรื่องการนอนของนักภาวนาให้พยาบาลฟัง ถึงการตื่นรู้อยู่กับสมาธิจิต หรือการพัฒจิตในสมาบัติ จิตจะเป็นอิสระจากนิวรณ์ซึ่งแปลกไปจากคนธรรมดาทั่วไป และผู้เขียนได้หันไปกราบเรียนหลวงปู่ว่า กระผมอธิบายถูกไหมเพื่อยืนยันกับพยาบาล หลวงปู่ไม่ได้พูดอะไรท่านพยักหน้ารับ ยามดึกสงัดบางคืน สังเกตเห็นท่านนอนหลับแล้วกรนเบาๆทุกครั้ง ที่แอบเพ่งมองจดจ้องไปหน้าหลวงปู่ ใจผู้เขียนจะคิดไปต่างๆนานา หลวงปู่จะหยุดกรนแล้วลืมตา ถามเรื่องที่ผู้เขียนกำลังคิดอยู่ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่เพ่งมองใบหน้าท่าน และพยายามไม่ส่งจิตออกนอก เคยถามหลวงปู่ว่า รู้ความนึกคิดของคนอื่นได้อย่างไร หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า ถ้าส่งจิตถึงกันก็รู้ได้ จะเป็นด้วยอุปนิสัยดั้งเดิมของหลวงปู่ หรือว่าเป็นเพราะผลการปฏิบัติพระธุดงค์กรรมฐานมานาน หรืออย่างไรไม่ทราบ นอกจากความหมดจดในอิริยาบถต่างๆ เช่นไม่นั่งเอนอิงสับประงก นอนสงบเรียบร้อยไม่ละเมอเพ้อพก ยืนเป็นสง่าเดินกระฉับกระเฉงดังนี้เป็นต้น หลวงปู่ดุลย์อตุโล ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสะอาดทั้งกายและใจ ท่านรักษาความสะอาดทางร่างกายเป็นอย่างดี ไม่เคยมีเล็บมือเล็บเท้าสกปรก หรืออวัยวะอื่นๆเกรอะกรังน่ารังเกียจ เครื่องนุ่งห่มสบงจีวรต่างๆสะอาดสะอ้าน ไม่หมักหมมโสโครก เสนาสนะที่อยู่อาศัยนั้นเล่า พอเช้าขึ้นแต่ละวันต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อย ตามแบบฉบับพระกรรมฐาน หลวงปู่สอนศิษย์เสมอว่า เมื่อฝึกให้เคยชินกับการรักษาความสะอาด และทนความสกปรกไม่ได้เป็นนิสัยแล้ว นิสัยนี้จะแฝงอยู่ในใจ เมื่อใดเกิดกิเลสตัณหาอันเป็นความสกปรกทางใจเกิดขึ้น มันก็จะดำรงอยู่ได้ไม่นาน เพราะใจจะทนไม่ได้ไปเอง อดที่จะกำจัดขัดเกลาทิ้งเสียไม่ได้ ด้านจิตใจของท่านนั้น หลวงปู่ดุล นับเป็นแบบฉบับ ของบุคคลที่เขาเรียกกันว่าผู้มีใจสะอาด เป็นผู้ใหญ่ที่ควรเคารพบูชาอย่างแท้จริง ไม่มีเล่นแง่แสนงอน เอาเหลี่ยมเอาเชิงกับใคร ไม่มีทิฏฐิมานะ ถือว่าข้าเป็นใหญ่กว่าผู้น้อย จะมาล้ำหน้าก้ำเกินไม่ได้ แม้จะไม่เจตนาก็ตาม มีเรื่องที่ควรยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์อยู่เรื่องหนึ่ง ดังนี้ เหตุการณ์ครั้งหนึ่งเมื่อใกล้เทศกาลเข้าพรรษาในปีหนึ่ง ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ที่อยู่ชานเมืองจังหวัดสุรินทร์ มีการบวชนาคหลายรูปด้วยกัน บิดามารดาและญาติมิตรสหายของนาคทั้งหลาย ก็มาชุมลง ทำพิธีสมโภชนาคพร้อมกัน กำหนดการว่า รุ่งเช้าก็จะแห่นาคมาบวช ที่วัดบูรพารามพร้อมกัน โดยได้เรียนหลวงปู่ให้เป็นพระอุปัชฌายะ ไม่เป็นที่เรียบร้อยล่วงหน้า พอดีในคืนที่กำลังทำพิธีสมโภชนาคนั่นเอง ท่านเจ้าคุณพระเทพสุธาจารย์ ชูคุณสัมปันโน เดินทางมาจากวัดวชิราลงกรณ์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเยี่ยมเยียนวัดป่าโยธาประสิทธิ์ที่ท่านเคยอยู่พำนักเป็นเวลานานในกาลก่อน ผู้ปกครองนาคคนหนึ่ง เป็นผู้มีความเลื่อมใสเคารพนับถือตัวหลวงปู่โชติมาก มีความดีอกดีใจ จึงขอแยกนาคที่เป็นบุตรชายของตน ออกมาทำพิธีบวชต่างหาก โดยอาราธนาหลวงปู่โชติเป็นพระอุปัชฌายะ แม้จะถูกนาคอื่นๆที่ฝึกสวดขานนาคเป็นทีมเดียวกันขอร้องและทัดทานไว้ว่าไม่ควรทำเช่นนั้น ควรจะบวชพร้อมกันดีกว่า เหตุผลอีกประการที่ทำให้ผู้อื่นทัดทานคือ กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่ดุลเป็นอุปัชฌายะแล้ว ไม่ควรจะมาเปลี่ยนตอนนี้ โดยไม่ได้บอกคืนกันนิมนต์ท่าน ทางฝ่ายนาคคนนั้นไม่ฟังคำชี้แจงจากคนอื่นๆตกลงจะเปลี่ยนแปลงตามความตั้งใจของเขาให้ได้ พอรุ่งเช้ากระบวนแห่นาคก็พากัน ยกไปถึงวัดบูรพารามโดยพร้อมเพรียงกัน นาคทุกคนยกเป็นนาคผู้นั้น เขาพากันไปทำพิธีบวชในพระอุโบสถ ครั้นหลวงปู่ทำพิธีบวชให้เรียบร้อยแล้ว ก็พากันออกจากโบสถ์ บิดามารดาของนาคที่แยกตัวออกมา ก็อาราธนา ท่านเจ้าคุณเทพสุธาจารย์ ให้ทำพิธีบวชให้บุตรของตนแต่เพียงผู้เดียว ท่านก็ไม่ขัดข้อง ปรากฏว่า นาคผู้นั้นซึ่งเคยมาซ้อมขานนาคมาด้วยกันสี่คน ตอนซ้อมก็ทำคล่องแคล่วดี เมื่อมาขานนาคเดี่ยวเข้าก็ไม่คล่องแคล่ว ขานตะกุกตะกักผิดผิดถูกถูก อักขระพยัญชนะไม่ถูกต้องชัดเจน ท่านเจ้าคุณพระเทพสุธาจารย์ผู้เป็นศิษย์ของหลวงปู่ดุล และท่านก็ถือเคร่งครัดต่ออักขระพยัญชนะ เหมือนหลวงปู่อยู่แล้ว ไม่มีการช่วยเหลือ บอกคำเคอะเขินเลยแม้แต่เล็กน้อยให้ เพราะท่านถือว่า เมื่ออยากบวชก็ต้องซักซ้อมมาให้ดี ท่านเจ้าคุณโชติจึงเห็นเอาว่า เอาทำไมอย่างนี้ แบบนี้บวชไม่ได้หรอก ไม่บวชให้ กลับไปซ้อมมาใหม่ให้ดีซะก่อน เรื่องบวชนั้นจะบวชเมื่อใดก็ได้ไม่มีปัญหา จึงเป็นอันว่าหลวงปู่โชติไม่บวชให้นาคผู้นั้น ทั้งนาคและบิดามารดาญาติมิตรสหาย ก็พากันลากลับไปยังวัดป่าโยธาประสิทธิ์ด้วยความผิดหวัง สำหรับผู้ที่ทำพิธีบวชแล้ว ก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในค่ำวันนั้น ส่วนนาคผู้นั้นก็ยังคงเป็นนาคอยู่อย่างเดิม ความรู้สึกเป็นอย่างไรก็คงคาดเดากันได้ ในวันรุ่งขึ้น คณะของนาคคนนั้นก็ยกขบวนมาวัดบูรพารามอีกครั้งเพื่อขอบวช โดยอาราธนาหลวงปู่ดุลให้เป็นอุปัชฌายะ ท่านพระมหาสมบัติได้กราบเรียนหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ นาคองค์นี้แหละที่ไม่ยอมบวชกับหลวงปู่เมื่อวานนี้ เขานิมนต์ท่านเจ้าคุณโชติให้บวชให้ต่างหากเป็นพิเศษ เมื่อเขามานิมนต์ให้บวชให้อีกในวันนี้ หลวงปู่จะต้องลงโบสถ์ไปบวชให้เขาทำไม ให้เขาไปบวชที่โคราชไม่ดีหรือ หลวงปู่ก็ตอบว่า เมื่อเขาอยากบวชก็บวชให้ เมื่อเขาไม่บวชก็เป็นเรื่องของเขา เมื่อวานเขาไม่พร้อม วันนี้เขาพร้อม มีหน้าที่บวชให้เขาก็บวชให้เขาไป นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า หลวงปู่เป็นยอดบุคคลที่มีใจสะอาด ปราศจากทิฏฐิมานะ เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตากรุณา ผู้เขียนก็เลยได้ข้อคิดจากตนเองว่า นับเป็นการดี นับเป็นการดีที่ไม่ต้องไปซ้ำเติมไปอะไรให้เป็นมลทินแก่ใจ ธรรมชาตินั่นแหละเป็นผู้สั่งสอนได้ดี ดังนั้น เมื่อมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น จึงไม่ต้องเป็นนึกคิดอะไรให้มากความไปอีก เรื่องราวต่างๆในทำนองเช่นนี้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาชอบจดจำ มาคุยมาเล่าสู่กันฟังว่า ใครประสบพบเห็นมันอย่างไร และต่างก็ได้ถือเอาเป็นนิทานอุทาหรณ์ไว้สอนตนเอง และเยาวชนรุ่นต่อไป